ดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กับช่อง Scot version 100 กันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาสร้าง KFC กันทุกคน อย่างแรกเราให้เรา ถ้าเกิดใครอยากสร้าง KFC ก็ให้เราเข้าไปในอพาร์ตเมนต์นั้นทุกคน <coughs> ใช่ครับทุกคนขึ้นมา ให้เราหลังจากนั้นให้เรากดสร้างบ้านหลังสีแดงทุกคน กดสร้างไปปุ๊บแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งทุกคน <coughs> โอเคนะ ถ้าเกิดสร้างเสร็จแล้วก็เข้าไปทุกคน นี่เข้าไป เอ้ย เข้าไปได้ไหมเนี่ย เอ้ย โอ้ย บ้านหลังนี้ต้องพยายามเข้ามาหน่อยครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน นี่คือภายในบ้านหลังที่ 6หรืออพาร์ตเมนต์นั่นเองนะ แล้วขอสร้างพ็อปสักแป๊บนึงนะครับทุกคน วางพ็อปสักแป๊บนึง โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็สร้างพ็อปเสร็จแล้วนะ โอ้โห นั่นไง KFC เห็นไหม โอเค เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันเลย ว่าจะเป็นยังไงบ้างในด้านนอกทุกคน ใช่เลย ตรงนะทุกคน ขอไปด้านนอกสักแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะ เห็นไหมนั่นน่ะ KFC อยู่นั่นน่ะเห็นไหม น่ะตรงนั้นน่ะ เนี่ยกระโดดอยู่ทุกคนนี่ นั่นแหละร้านไก่ KFC ผม เดี๋ยวผมจะเชิญชวนคนที่เข้ามาใน คนที่อยู่ในแบบ Brookhaven นะ มากันว่า เขาจะมาสั่งไก่ KFC หรือเปล่า ขอหาป้ายแป๊บหนึ่งทุกคน โอเคเดี๋ยวขอเขียนป้ายให้เสร็จเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็เขียนป้ายเสร็จแล้วเนาะ โอ้โห KFC บ้านหลังที่ 6 ทุกคน อพาร์ตเมนต์เอง ขอไปเชิญชวนคนใน Brookhaven นะครับ สักแป๊บหนึ่ง ซูมออกดิ ซูม ซูมออกประมาณนี้แหละ ไปชวนคนใน Brookhaven ดีกว่า โอ้ชวนคน เฮ้ย อะไรน่ะ ฟรี Robux แจก Robux ฟรีเหรอ ฮะ แจก Robux ฟรี เอ้ยจะชวนไปเชิญชวนคนแป๊บหนึ่งนะ ดูกันว่าเขาจะมากันหรือเปล่า หรือเขาจะไม่มา หรือเขาจะมา มาไหมมาไหม เออ KFC บ้านหลังที่6มาไหมมาไหมจ๊ะ มาไหมนะยังไม่มาอีกเหรอเงียบมากเลยไป ขอเอารถมาสปอนเพื่อที่จะนั่งไปขี่เพื่อที่จะไปขี่ก่อนนะ โอเคมา ดูไหน โอ้โห ให้เจอเลยเหรอเนี่ย ขอหาคนสักแป๊บนึงนะครับ เอาอันนี้ไหมเอาไหมเอาไหมคุณผู้หญิง ใส่คาซามูไรด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับ เอ้าคุณผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้ว โอเคไปกันต่อ เกมแหลกอยู่นะ แต่ตอนลงคลิปไม่น่าจะแหลกทุกคน เพราะผมซื้อโทรศัพท์ใหม่ ใช่เลยเดี๋ยวไปหาคนแป๊บหนึ่ง คือจนคนนะยังไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย นี่ใส่ลาบูบูเหรอ สวยนะ สวัสดี ฟลาเวอร์ แอร่าเดี๋ยวขอไป บ้านก่อนนะว่า เป็นยังไงโอ้ยกดผิด ตรงนี้ใช่ไหม เออไม่ใช่ <laughs> กดมั่ว ไปวาร์ปบ้านกันก่อน โอเคใครอยู่ในร้านบ้างยังไม่มีเลย โอ้ สร้างบ้านให้เราอีกแล้วอ่ะ ถ้าคุณต้องการอาศัยที่นี่ โอเคอะไรเนี่ย จะมาขาย KFC มีบ้านอีกแล้วเหรอ ฮะ โอเคเรามีบ้านแล้วนะ เรามีบ้านแล้วนะเรามีบ้านแล้วนะ มีบ้านแล้วนะฮะ มีบ้านแล้วนะโอเค โอเคว่าไปที่เดิม ไปบ้านหลังเดิม โอเค มากันยังเนี่ย ยังไม่มากันอีกเหรอ เอ้ามาแล้วนี่ มีดูหรือคน เอาออกไปไหนอะ ออกไปไหน โอเค นอกบ้าน ไปชวนคนมาก่อนแล้วกัน อ๋ออยู่ไหนเนี่ย โอเคหาคนสักแป๊บหนึ่ง โอเคมากันต่อเลยทุกคน ผู้หญิงคนนั้นเขาพูดเขาคือคนไทยหรือเปล่า ใช่ไหม เอ้าไปไหนละ ใช่ใช่ไหมเฮ้ย ใครอะเมื่อกี้เราเห็นอาดำตบเป็ดด้วย ใช่แน่นอนอะ สีดำ ไปไหนกันแล้วอะ ไปตามเขาไปเลย โอ้โห โอ้บาแซง บาแซงทำไมเนี่ย หาคนไม่เจอเลย คือภารกิจ KFC จะเฟลปะเนี่ยไม่มีใครเลยอะ KFC ไม่มีใครเลยจริงๆทุกคน โอเคมา กลับมาที่ร้านอีกแล้ว ไม่ KFC ไม่มีใครเลยอะ สงสัยว่าภารกิจ เฟลแล้วล่ะทุกคน โอ้โห เฟลตลอด โอเคเราขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Scot version 100 กันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้โหภารกิจนี้โคตรเฟล นี่คือช่วงท้ายคลิปทุกคน นั่นสิ ทำไมกระเป๋าลอยได้อะ แปลกไหม <laughs> โคตรแปลกอะ